เรื่องของการปรับแผนการซ่อมรางรถไฟหาดใหญ่ปะดังเบซารวมถึงการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับท่านท่ากูลอินทราชมผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทยตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับข้าวแล้วด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะท่านผอ.คะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางการรถไฟได้มีแนวทางยกระดับการรักษาความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ก็ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ประสานกับทางความมั่นคงนะครับทางฝ่ายความมั่นคงทั้งกรมน ภาคสี่ทั้งแม่ทัพภาคที่สี่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นะครับ
ค่ะ
ในการ เพิ่มการตรวจตราแล้วก็การคุ้มครองการกู้ซากรถนะครับในระยะสั้นนี้คงพูดถึงการการกู้ซากรถการซ่อมบำรุงทางให้กลับมา สามารถเปิดให้บริการได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป
ค่ะ
ประชุมหารือกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านแม่ทัพภาคสี่
ค่ะ
ถึงถึงมาตรการที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราก็เราก็มี สิ่งที่เราอยากจะได้ในการช่วย ทำให้งานมันเร็วขึ้นนะครับ
อืม
สองสามประการซึ่งซึ่งขออนุญาตว่าเดี๋ยวขอเข้าไปเรียน หารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านแม่ทัพภาคสี่ก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ ผอ.ค่ะ แล้วความคืบหน้าของการเก็บกู้โบกี้รถไฟตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ตอนนี้เรามีการดำเนินการถึงไหนแล้วคะ
ตอนที่ หลังจากเกิดเหตุที่สามเนี่ยตอนนี้ต้องเรียนว่าทั้งหมดที่ทราบนะครับว่าทั้งขบวนมันมีสิบห้า
ค่ะ
สิบห้าบสตสิบห้า สิบห้าคันนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ไม่ตกห้าคันท้ายเนี่ยเราเอาดึงกลับมาเก็บไว้ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่เรียบร้อย
ค่ะ
อืม
นะครับในวันในคืนวันที่สี่นะครับแต่วันที่สี่ต่อเนื่องเช้าวันที่ห้าเนี่ยเราก็สามารถเก็บกู้มาได้อีกหนึ่งคันนะครับคือคือคือคันที่คันที่เก้านะครับ
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นก็เกิดเหตุ ระเบิดซ้ำนะครับก็หยุดการดำเนินการทั้งหมดตอนนี้ก็ในฐานะตอนนี้ก็จะมี จะมี รถอยู่ในที่เกิดเหตุเก้า เก้าคันนะครับซึ่งซึ่งอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการ
ค่ะ
ในการกู้กู้ภัยทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างที่จะนานในแต่ละตู้นะครับ
อืม
เพราะว่า สภาพค่อนข้างที่จะห่างจากรางไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประมาณการว่าถ้า ถ้าคำขอด้านความมั่นคงก็ดีหรืออะไรก็ดีที่เราที่เราจะไปเรียนหารือกันในที่ประชุมวันนี้เนี่ย
ค่ะ
อืม
ได้ตามนั้นเนี่ยเราก็ว่าประมาณสักห้าวันในการเก็บกู้ตู้นะครับเพราะเราคงไม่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 เร่งรัดไปทำกลางคืนแต่เป็นมันเป็นจุดจุดเสี่ยงทำให้เกิดอันตรายได้เราก็จะทำเฉพาะวันก็คงจะใช้เวลาประมาณห้าวันนะครับหลัง
ค่ะ
อืม
จากนั้นก็จะมีการซ่อมทางซ่อมบำรุงทาง อีกสักสองวันเพราะว่าทางเสียหายเยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
หลุมลึกขนาดเมตรกว่าเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานิดนึง ก็คาดว่าถ้าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่ที่เราเราคาดหมายนะครับก็ประมาณเจ็ดวันเราจะเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะต้องต้องประสานกับตำรวจความมั่นคงที่จะสแกน
ค่ะ
ทุกตารางเมตรในในเส้นทางรถไฟสายตั้งแต่หาดใหญ่
ค่ะ
แต่นี่คลองแงะถึงปะดังเบซาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ
อืม
ให้ให้ชัดเจนว่าจะไม่มีเหตุลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะอย่างที่ทราบว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจล้วนๆนะครับ
ค่ะ
ใช
มีทั้งตู้สินค้าที่ที่ผ่านเข้าออกประเทศไทยกับมาเลเซียมีทั้งผู้โดยสารต่าง
่
ชาวมาเลเซียชาวไทยที่เดินทางสัญจรไปมาเส้นทางเส้นนี้ครับ
ค่ะ
เราคงไม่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 ยอมให้มีเหตุการณ์ลักษณะที่นี้เกิดขึ้นอีกครับ
ค่ะ อืม เพราะจริงๆการรถไฟก็วางแผนการกู้ซ่อมรางไว้เป็นอย่างดีเพื่อจะเร่งเปิดคืนพื้นที่ให้กับประชาชนได้มาใช้บริการโดยเร็ว
อืม ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้พอมาเกิดเหตุระเบิดซ้ำเมื่อวานนี้วันที่หก
ใช่ครับ
ทีนี้ทางการรถไฟตอนนี้มีการปรับแผนการกู้โบกี้ที่เหลือไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ก็อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับนี่คือนี่คือแผนที่ที่ถูกถูกปรับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก่อนหน้านี้จริงๆเราเราเรียนว่าหลังที่ทางหน่วยความมั่นคงเนี่ยเขาเขา ส่งมอบคืนพื้นที่เราเมื่อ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 วันที่สี่
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อประมาณบ่ายสองเนี่ยเราก็เร่งเข้าไปดำเนินการนะครับทั้ง
อืม
อืม
ทั้งกลางวันกลางคืนจนกระทั่งเกิดเหตุวันที่ห้าเราก็ถึงได้ได้หยุดแล้วก็ปรับแผนเป็นอย่างที่ที่จะไปเรียนหารือในที่ประชุมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวันวันระบบวันนี้อีกทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุระเบิดซ้ำเมื่อวานนี้จะต้องรอเข้าพื้นที่อีกกี่วันหรือว่ารอสัญญาณจาก อี โอ ดี เมื่อไหร่ที่การรถไฟจะสามารถเข้าปรับปรุงพื้นที่ได้คะ
เออ ก็เดี๋ยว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 วันนี้ช่วงช่วงสายๆน่าจะน่าจะได้ข้อสรุปครับว่าว่าสุดท้ายแล้
ค่ะ
อืม
วจะเป็นยังไงซึ่งซึ่งทางทางทางความมั่นคงก็ให้ความร่วมมือกับการรถไฟเป็นอย่างดีในการตรึงพื้นที่ก็ดีในการตรวจก็ดีแต่ว่าเอ่อคงต้องสร้างความมั่นใจให้ให้เกิดกับกับทีมช่างอีกนิดนึงนะครับว่าว่าว่ามันจะไม่ไม่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่าช่วงสายวันนี้ก็จะมีการประชุมร่วมกับทางจังหวัดใช่ไหมคะ
อืม
ในการที่จะวางแผนในการกู้โบกี้รถไฟค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ถูกต้องครับผม
อื ม
ค่ะ ทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทราบว่าท่านผู้ว่าการรถไฟเนี่ยเป็นห่วงมากๆโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ อย่างเรื่องนี้ได้มีการสั่งการหรือว่ามีข้อห่วงใยถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ท่านก็สั่งการมาว่าจะทำอะไรก็ดีขอให้ให้ทำให้ให้อยู่บนพื้นฐานของให้ความมั่นใจว่า มันจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงถึงถึงเข้าไปทำนะครับเรา ท่านสั่งว่าไม่ให้ทิ้งงานออกมาแล้วก็แต่แต่การทำงานทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเป็นเป็นเป็นที่ตั้งเป็นสำคัญครับ
ค่ะอืม
ค่ะ
ผอ.ค่ะ และหลังจากนี้ค่ะ ทางการรถไฟเนี่ยจะมีการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต หรือว่าผู้ได้รับบาดเจ็บยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนว่าในโดยโดยระเบียบตัวเฉพาะของการในส่วนของการรถไฟนะครับเรามีระเบียบปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่า
ค่ะ
ในในส่วนของการช่วยเหลือการเยียวยาของผู้ประสบเหตุทั้งเสียชีวิตแล้วก็แล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งซึ่งซึ่งเรา เราก็ ดำเนินการตามนั้นโดยกำลังตามนั้นครับ
ค่
ครับแต่
อืม
ะ
แต่ก็ไม่อันนี้ไม่รวมในส่วนของจังหวัดในส่วนพื้นที่นะครับอันนี้ก็ว่ากันอีกประเด็นหนึ่งส่วนของรถไฟก็มีระเบียบปฏิบัติเหมือนอย่างเช่นหน่วยงานอื่นๆอยู่แล้วครับ
ค่ะ แต่ก็ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาดูแลผู้ที่
อืม
เต็มที่ครับเต็มที่ครับท่านผู้ว่าการสั่งให้ดูให้ให้สุดความสามารถครับ
ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ ค่ะ ค่ะทีนี้แน่นอนว่าจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงอยู่แล้วในเส้นทางของหาดใหญ่ปะดังเบซา
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงเส้นทางเดินรถอื่นๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีการปรับแผนยังไงบ้าง
เส้นทางเดินรถอื่นต้องต้องเรียนว่าในช่วงในเส้นทางสายสายจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็ก็อยู่ในแผนปฏิบัติการประจำวันอยู่แล้วนะครับว่าว่ามีแผนดำเนินการยังไงซึ่งก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังให้บริการได้ตามปกติอยู่นะครับ
อืม
ส่วนที่ในทางสายประดังที่จะมีผลกระทบก็คือตัวรถระหว่างประเทศที่ที่เดินจากหาดใหญ่ไปประดังนะครับวันวันละสี่ขบวนอันนี้คงต้องต้องต้องของงดไว้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของรถด่วนที่วิ่งมาจากกรุงเทพกรุงเทพหาดใหญ่ประดังเนี่ยก็ยังคงวิ่งตามปกติแต่ว่าวิ่งแค่วิ่งแค่สถานีชุมทางหาดใหญ่
อืม
อืม
ช่วงชุมทางหาดใหญ่ไปเนี่ยเราก็จัดรถบัสขนถ่ายผู้โดยสาร
อ
อื
ไปตามปกืติ
ม
ม
ครับทั้งลงคลองสถานีคลองแงะหรือว่าประดังอะไรนี้เราเราเราจัด
ค่
ค่ะ
รถด่วนขนถ่ายทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับครับ
ะ ค่ะ
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นแผนรองรับจำนวนผู้โดยสารที่ได้มีการจะเดินทางปะปาดังเบซาไปกรุงเทพนะคะ
ใช
ที่นี้ผอ.
ครับ
ขาอยากจะให้ผอ.สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้โดยสารรวมถึงขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่รฟท.เนี่ยค่ะในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ
คือต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในในส่วนของการรถไฟเองเนี่ยเราเราเรายึดหลักของการปฏิบัติงานภายใต้ความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้การให้การดำเนินการเนี่ยแล้วเสร็จโดยเร็วแล้วก็ เกิดความปลอดภัยสูงสุดในการให้บริการนะครับเราก็จะพยายามประสาน กิจการการดำเนินการต่างๆเนี่ยกับฝ่ายความมั่นคงให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
อืม
สูงที่สุดแก่ผู้ใช้บริการของเราครับ
ค่ะผอค่ะ
อืม
เอากันตรงๆเลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการกับการรถไฟเนี่ยลดลงบ้างหรือเปล่าคะ เพราะว่าแน่นอนว่ามันกระทบกับความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการใช้บริการ
คือคือก็คงคงคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็คงจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่ที่อาจจะมีอาจจะมี
ลดลง
การเปลี่ยนใจหรือว่าความไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเรียนว่า
อืม ค่ะ
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็จะเป็นทุกทุกทุกพื้นที่ทุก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 พื้นที่ที่เกิดเหตุลักษณะนี้นะก็จะมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นแต่ว่าจำนวนผู้โดยสาร
อืม
คงคงต้องจะดูหรอกแต่ดูในส่วนของผู้โดยสารรถไฟเองคงไม่ได้คงต้องดูว่า เหตุนี้มันกระทบกับผู้นักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านข้ามแดนมาทาง ทางด่านประดังเบซาด่านสะเดามากน้อยขนาดไหนอันนั้นน่าจะได้ค่าได้ได้บทสรุปที่ชัดเจนกว่าการดูจำนวนผู้โดยสารของเราครับ
ค่ะ อืม
อืมค่ะผอ.ค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะการอำนวยความสะดวกรวมถึงการคืนตั๋วเนี่ยเราประชาชนเนี่ยสามารถคืนตั๋วได้ไหม
มีช่องทางหรือว่าอำนวยความสะดวกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็
ค่ะ
ก็ในส่วนของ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 อำนวยความสะดวกอย่างที่เราเรียนนะครับว่าสำหรับผู้ผู้โดยสารที่ที่ที่เดินทางจากกรุงเทพมาแล้วเราจัดรถขนถ่าย
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนส่วนรถที่ที่ที่เดินทางจากหาดใหญ่ไปไปประดังเบซาเนี่ยก็คงต้องต้องรบกวนให้ให้ให้ผู้ผู้ใช้ผู้ใช้บริการเดินทางโดยโดยโหมดอื่นก่อนนะครับในช่วงที่เรายังไม่สามารถเคลียร์พื้นที่ได้ครับ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้โดยสารอยากจะติดต่อเรื่องของตั๋วโดยสารก็สายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ของรฟทหนึ่งหกเก้า
อืม
หนึ่งหกเก้าศูนย์ครับผม
ศูนย์ ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ได้ตลอดยี่สิบสี่
ครับผม
ชั่วโมงเลยนะคะท่านคะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
ค่ะสุดท้ายค่ะผอ.ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงผู้โดยสารรถไฟไทยในช่วงนี้บ้างคะ
ค่ะ
ก็ก็รบกวนอย่างรบกวนให้ความมั่นใจนะครับว่าในการในการเดินรถในทั่วทุกภาคของประเทศเนี่ยเราเดินบนพื้นฐานของมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดอยู่แล้วครับในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงนี้ที่ยังอยู่ในระหว่างการกอบกู้ซากปรักหักพังที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็พยายามจะทำเราจะทำให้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 การเดินรถกลับไปเป็นปกติให้ได้โดยเร็วที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดในเร็ววันครับ
ค่ะ อืม
ค่ะขอบพระคุณผอ.มากเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ที่มาให้ข้อมูลกับเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่การรถไฟทุกท่านในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้
ครับผม
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับสวัสดีครับ